Agent confirmed.
Still not alive.
ในที่สุดก็รู้สึกตายตาหลับแล้วจริงๆครับกับภาคปิดมหากาพย์สายลับที่สนุกและยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกภาพยนตร์ ที่บอกว่าตายตาหลับนี่หนังสนุกปิดฉากลงได้อย่างโล่งใจก็ส่วนหนึ่งครับ แต่จุดหลักจริงๆที่ทำให้ผมน้าเดี่ยว The Final Cut ตายตาหลับได้จริงๆก็คือ ในที่สุดปัญหาที่แฟนหนัง Mission Impossible ค้างคาใจมานานกว่า 19 ปี และก็ไม่ได้คิดว่าจะได้รู้คำตอบกันภายในชาตินี้นะครับ นั่นก็คือตีนกระต่าย เราได้รู้กันแล้วครับว่าจริงๆแล้วมันคืออะไรเป็นอาวุธชนิดไหนกันแน่ และถ้าใครยังไม่ได้ดูไปหาคำตอบกันได้ใน Mission Impossible The Final Reckoning ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ ครับ นี่คือหนังภาคจบที่สมบูรณ์แบบอีกเรื่องหนึ่งของโลกภาพยนตร์อ้อถ้าจะเปรียบเทียบความประทับใจของภาคปิดแฟรนไชส์ Mission Impossible คุณสามารถนึกถึงความประทับใจที่มีต่อหนังสายลับระดับโลกอีกเรื่องหนึ่งได้เลยครับ นั่นก็คือ James Bond 007 หากคุณเคยประทับใจบอนด์ 25 มากขนาดไหน Mission Impossible The Final Reckoning ก็ให้ความรู้สึกนั้นกับคุณได้ไม่ต่างกันครับ และมาถึงตรงนี้ขอทำความเคารพทอมครูซเพราะเขาคือนิยามของความกล้าบ้าบิ่นทุ่มสุดตัวและเป็นหัวใจของ Mission Impossible ไปร่วมเป็นสักขีพยานกับภารกิจสุดท้ายที่ทำให้ EthanHunt กลายเป็นฮีโร่ผู้ช่วยโลกได้ใน Mission Impossible The Final Reckoning ปิดปฏิบัติการล่าพิกัดมรณะ